สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีส่งรูปในแอป Messenger ให้ดูได้แค่ครั้งเดียว และไม่สามารถส่งต่อให้คนอื่นได้ ไม่สามารถแคปรูปภาพได้ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ วิธีนี้นะครับจะเป็นวิธีที่เราจะส่งรูปภาพใน Messenger ให้กับคนที่เราต้องการให้ดูได้แค่ครั้งเดียว ป้องกันเขาไปส่งต่อ หรือเขาแคปรูปเก็บไว้นะครับ วิธีทำนะครับ ให้เราเข้าที่แอป Messenger เมื่อเข้ามาที่แอป Messenger แล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ชื่อของคนที่เราต้องการจะส่งรูปภาพให้ดูครับ ในตัวอย่างผมจะส่งให้คนนี้ครับ เมื่อมาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เรามากดที่รูปภาพที่เราต้องการส่ง กดที่รูปภาพตรงนี้ กดไปเลย แล้วให้เราเลือกรูปที่เราต้องการส่งนะครับ ตัวอย่างผมจะส่งรูปนี้นะครับ กดที่รูปภาพ แล้วเขาก็จะมีป๊อปอัพแบบนี้เด้งขึ้นมา ให้เรามากดที่คำว่าแก้ไข ตรงที่ลูกศรชี้กดไปเลย และให้เรามาดูหัวข้อข้างล่างตรงนี้นะครับ เขาจะมีคำว่าโหมดดูได้ครั้งเดียว ถ้าเราแตะอีกหนึ่งครั้ง เขาก็จะเป็นโหมดหัวข้อเก็บไว้ในแชท ให้เราแตะให้เขียนว่าโหมดดูได้ครั้งเดียว เมื่อขึ้นโหมดดูได้ครั้งเดียวแบบนี้แล้ว ให้เราทำการส่งไปเลย กดส่งไปเลย ส่ง เห็นไหมครับ เมื่อเราส่งไปแล้วเขาก็จะขึ้นเลขหนึ่ง แล้วก็รูปภาพแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องที่รับกันครับ อันนี้เป็นเครื่องรับนะครับ ผมจะเข้าไปที่แอป Messenger นะครับ เขาก็จะมีหัวข้อขึ้นมาว่าดูรูปภาพตรงนี้นะครับ รูปภาพจะไม่ขึ้นนะครับ จะมีแค่เขียนว่าดูรูปภาพ ให้เรากดไปที่หัวข้อดูรูปภาพกดไปเลย เห็นไหมครับ รูปภาพเราจะเด้งขึ้นมาแล้ว จะไม่มีหัวข้อเซฟหรือหัวข้อจัดเก็บ หรือหัวข้อส่งต่ออะไรจะไม่มีเลยนะครับ จะมีแค่เขียนว่าดูครั้งเดียวแบบนี้นะครับ แคปหน้าจอก็ไม่สามารถทำได้นะครับ ผมจะลองแคปหน้าจอให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเขาจะขึ้นว่าไม่สามารถบันทึกหน้าจอได้ เมื่อเราดูเสร็จแล้วเรากดกลับ เขาก็จะขึ้นรูปภาพเป็นเครื่องหมายแบบนี้นะครับ เราจะกดไปดูอีกครั้งหนึ่งก็จะดูไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปดูนะครับ เนี่ยผมตอนนี้ผมแตะอยู่นะครับ ไม่สามารถดูได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายด้วยและป้องกันการส่งต่อการแคปรูปภาพได้นะครับ เป็นวิธีที่ทำได้ง่ายๆไม่ยากเลย ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ผมตอบทุกคลิป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ